โทษนะครับ โทษนะครับพี่
คู่นี้แหละ
ที่ที่เนี่ย
ผมว่าเขา
เขาบอกมาเป็นคู่คู่นี้มาเป็นคู่แต่ที่ไม่ใช่
เดี๋ยวกระเป๋าหนูรบกวนวางไว้ที่รถนะคะไม่ก็วางไว้ตรงนี้กระเป๋าเอาเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ
เลยเลยเลย ลงด้วย พี่น้อง
ป้าดูได้เลย
แต่พ่อแม่มันก็ต้อง คือยังไงก็ต้อง เราหุ่นแบบ
พี่กบพี่กบ
ของตัวเองก็รอดแล้วก็ต้อง ถ้าเรา
พี่กบจะไปไหน พี่กบพี่กบจะไปไหนไปไหนก่อน
น่าจะไปหาลุงจ๋าเลย เดี๋ยวพี่คะรบกวนเอาธูปไหว้ศาลขอขมาก่อนค่ะ มากี่ท่านคะ
ช้างเราเดินมา
ประมาณสามสิบ
อืม
ทุกคนนะคะไปตรงนี้ การการดูช้างก็ต้องไหว้ก่อน
ออกมาเลย
เพราะว่าทุกคนที่จะเข้ามาดูช้างว่าอะไรแล้วแต่ต้องไหว้ขอขมาทุกท่านก่อน ลงชื่อก็ต้องลงชื่อให้ครบนะคะเป็นกฎกติกาของที่นี่ เป็นธรรมเนียมเลย ลงชื่อไหว้ศาลให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ธูปก็ต้องหยิบทุกคนนะคะขอขมาศาลปู่ย่าประกำก่อน ทุกท่านเลย
ดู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  ใช่เลย
ไปตรงตะเกียงด้านนู้นนะคะ
พี่น้องกันเลย
มากี่ท่านคะสี่
ค่ะตะเกียงอย่างมาด้านนี้
ที่ของบ้าน
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ชื่อของท่านค่ะเพราะรายชื่อนี้ก็จะเป็นเหมือนการร่วมส่งท่านเหมือนกัน
ท่าน
ไม่ได้ว่าจะไปตรวจสอบอะไร
ทางด้านนั้นก็สามารถร่วมอาหารได้ตามศรัทธา
ถ่ายรูปไม่ได้ปกติ
ก็จะเป็น
ปกติ แต่ว่าอาหารก็เราจะไม่ได้เป็นการโยนอาหารให้ช้างแต่จะเป็นการร่วมอาหารกันดังนั้น
บนศาลปู่ย่าประกำทางด้านนี้ค่ะอันนี้จะเป็นวัตถุ แต่ศาลปู่ย่าประกำที่เรามาทุกครั้งเราต้องให้คำว่าทุกครั้งก็คือทุกที่ที่เลี้ยงช้างเนี่ยจะต้องมีศาลปู่ย่าประกำตั้งอยู่ด้วยค่ะควบคุมอยู่ด้วยเพราะมีความเชื่อว่าเป็นบ้านอยู่ที่อยู่ของเทวดา
แล้วก็ขอรบกวนเอาไว้ในรถนะคะ ถ้าไม่ไว้ในรถก็วางฝากไว้ตรงด้านนี้ค่ะ